สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นะเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองปะแกดค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ สิ่งที่ วันนี้เพิ่งอยากจะมาบอกก็คือ การเกษตรอ่ะ อันที่สำคัญที่สุดที่เพิ่งได้เห็นเลยนะคะ ก็คือแหล่งน้ำเนาะ อย่างที่นี่เนาะ ชาวสวนที่ได้ มีสวนหรือว่าปลูก ทำเกษตรกรรมอยู่ในโซนนี้นะคะ ด้วยความที่เขามีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยอ่ะ ก็จะทำให้ เราสามารถชนะเกมการเกษตรไปกว่าครึ่งแล้ว เพราะว่า เรามีต้นทางหรือว่า มีทุนที่ดีมากอ่ะ มีทุนมีส่วนประกอบเหมือนกับชนะไปเกินครึ่งแล้วอ่ะ ในการที่เรามีแหล่งน้ำที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากจะทำเกษตร แหล่งน้ำเป็นส่วนที่สำคัญมากให้คำนึงถึงแหล่งน้ำก่อนเลยอย่างแรกเนาะว่าเราจะหาน้ำได้จากที่ไหน อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะปลูกอะไร อย่าเพิ่งเริ่มปลูกถ้าเรายังไม่สามารถหาแหล่งน้ำที่ดีให้กับ สวนของตัวเองได้หรือว่าพื้นที่ของตัวเองได้นะ เริ่มจากแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยๆวางระบบน้ำเพื่อให้ผลผลิตของเราเนี่ย ได้ตรงตามเป้าหมายแล้วก็ได้มาตรฐานนะ สำหรับใครนะคะ อยากจะเรียนรู้ แล้วก็อยากจะยกระดับระบบน้ำของในสวนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เพิ่งเปิดคอร์สออนไลน์อยู่นะ ใครก็ตามนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ เพิ่งให้ราคาพิเศษไปเลย เพราะว่าวันนี้เพิ่งอยู่ในบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็อากาศดีมาก สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะแคปหน้าจอนี้ไปนะคะ เพิ่งให้ส่วนลดพิเศษเลยจากราคาเต็ม สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะ ลดให้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ อืม เป็นราคาที่ถูกที่สุดและสัญญาว่าจะไม่ถูกกว่านี้อีกแล้วแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ